วันนี้กำลังจะไปกาญจนบุรีค่ะกำลังจะไป กาญจนบุรี กำลังจะไป กาญจนบุรี กำลังจะไป กาญจนบุรีจะไปกาญจนบุรีกันนะคะ เราจะไปกาญจนบุรี กำลังจะไปรับออมสินกับไอ้เพจมาอยู่ในรถ
ก็ดูรถกูนะ
bye bye ด้วย
เจอปั๊มอ่ะ
แล้วกูต้องตั้งไว้ตรงไหนเนี่ย
นี่ต้องทำตัวหล่อๆดีๆเว้ยจะได้ไปลงคลิปแบบดีๆกับเขา
ไอ้ก้าวทำที่ตั้งโทรศัพท์กูพังแล้วแล้วกูจะตั้งอะไร ไอ้ก้าวทำน็อตหลุด ไอ้ก้าวอ่ะ
พยายามหาอยู่อ่ะ
แล้วแมพอยู่กับกูกูทำทุกอย่างในรถคันนี้ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
กูเปิดกล่องไว้เป็น
อ่ะ มันเปลี่ยนที่เอา
หัวเดินผ่านกระจกมาแบบ
แรกแรก
เฮ้ยกูก็ต้องพับกระจกให้มันเปิดปิดรถอีกอะ
เย้
วันนี้ก็ดูดี เก็บไว้เยอะๆ
ไม่กูตัดห้าวิ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปเที่ยวกาญจนบุรีนะคะอยู่ไหนวะเอาโทรศัพท์มานี่ค่ะดูดูของรถ
ได้แล้ว
ปฏิอะ
เราไม่มีปัญหา นี่นะคะสองสามชั่วโมงครึ่งเพื่อนใช้เวลากับรถไปเท่าไหร่แล้วสองชั่วโมง คืออันนี้เราใส่แว่นเหมือนคันนู้นเลย
กูตัดทิ้งหมด
ถ้าเขาไปใส่โป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะของตัวเองอะแค่หน้าเป็นแฮมยังใส่เลยอะ
ทำ
ทุกคนงงนะคะว่าหน้าเป็นแฮมคืออะไร
ก็เป็นมันตลกอ่ะ
อย่าลืมไปดูอีกคลิปหนึ่งของกัญญาชื่อคลิปว่า
ก็มันตลกอ่ะ
ชื่อคลิปว่า
ภูวิลล่าก็ต้องปังเพราะเพื่อนเรามันทะลุจ่าย
คนของเหรอ
ไม่ไม่ไม่เคยเห็นชื่อคลิปนี้ก่อนนะคะ
กล้องวิดี
อุ้ย ตอนที่รถไม่มีไอ้ก้าวคันนี้ใส่ได้ยังดี
รู้เลยนะคะว่าใครมัน
กูเอานี่กูอยู่ตรงนี้กูไม่ลุกอ่ะเอาดิ
กูก็อยากอยู่อย่างนี้กูก็ไม่ไป
กูไม่ลุก
ก้าวเป็นที่ต้องการของสังคมเลยดี
ก็ไม่ลุก
ไอ้ก้าวมันน่าจะตัดยาวๆกว่านั้นหน่อยแต่ว่าคลิปนี้ตอนนั้นนี่ตัดแล้วเหลือ
โอ้ ยเอาลำโพงบลูทูธมาฮันนี่
มันไม่มีอะไรเลยตอย
สิบ
นี่นี่
แล้วเหลือสิบ
มันไม่มีอะไรเลยตอย
นี่นี่ค่ะขอโชว์
มันมีเรามีคอนเทนต์ตลอดเวลา
นี่ค่ะ
ได้ถ่ายไหมอ่ะ
อะไรอะไรใครจะโชว์อะไร
กูถ่ายอะไรอีกกูไม่มีแล้วคลิปกูอะ
อ้าวเมื่อกี้มึงเลื่อนยังไงแล้ววะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ที่เลื่อนช่องอ่ะกูกดแล้วมันไม่ได้แล้วอ่ะตอนเนี้ย
อะไร ก็กดค้างข้างล่างข้างล่างค่ะข้างล่างข้างล่างคันนี้ข้างล่างข้างล่างอีกล่างอีกเออข้างล่าง
สุดท้าย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสุดท้ายฮันนี่ก็ต้องการก้าวเสมอค่ะ ได้สี
ได้แล้วนี่ ได้แล้ว
ออมสินบอกว่ากูสุ่มช่องเอฟ
ได้ซีนหนึ่ง
เอ็ม อ่ะ มึงพูดไปดิว่ากูอ่ะรู้ช่อง เอฟ เอ็ม เยอะกว่าใคร
เออมันมีแต่อยู่ไม่รู้อันนี้รู้ว่าเก้าสิบห้าเนี่ยดีมากหนึ่งร้อยห้าจุดห้าเนี่ยค่ะเพื่อนๆดีแล้วก็ถ้าออกต่างจังหวัดเนี่ยเก้าสิบสามเนี่ยจะใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ
เก้าสิบสามเป็นเพลงไทยค่ะทุกคนร้อยสองจุดห้าจะเป็นเพลงสากลถ้าออกต่างจังหวัดนี่แล้วแต่ภูมิภาคแล้ว
คือบ้านมันมีรถเกียร์กับ
เกือบแต่วิทยุรู้ทุกอย่าง
อย่าบูลลี่ค่ะ
อุ้ยมีคนมาแล้วค่ะ
ที่นี่ต้องการกูมากกว่ามึง
คำพูดนี้ว่าไม่มีใครพูดสิ่งนั้นออกมาเลย
ไปเถอะ เอ้ยออกดีจะลุกให้ลุกไหมเนี่ย
เอายังเอามาดิอันนี้ติดเสร็จแล้วนี่
ไอ้มน
ไปเลยไงคนที่มา
อืม อืม
ก็ก็
โกโก้ ไปกันเลย ไปกาญจนบุรีกันเลยค่ะ
ล็อกแล้วนะเนี่ย ล็อกแล้วนะ
ยัง
ยังไม่ล็อก
ล็อกอีกอีกอีก
ต้องคืนอะไรไหม
บัตร สลิปสีขาว
อ้าวต้องให้ด้วยเหรอนี่คือเนี่ย
ไหนวะ
เอาต้องคืนด้วยเหรอ เอา เอาไหวไหนกันเนี่ยก็ต้องดูต้องเก็บไว้ที่ว่าสลิป
รายงานบรรยากาศจากรถอีกคันหนึ่งนะครับ ผมจะเก็บบรรยากาศนี้ไปให้ดูนะครับโอ้ยโคตรเท่อะ ใส่แว่นตากันแดดแบบเท่จัด
ฉันก็ไม่ได้เยอะเลย
ตาหัวแดง หนุ่มหัวหลิง เจอ Transformer ด้วยครับ บัมเบิลบี บัมเบิลบีแล้วก็ออปติมัสพามนะครับ มีตัวดิเซปติคอนด้วยครับ ไหนอะทางไหน คันนั้นนะครับ เห็นไหม จบการรายงานแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันที่พักอีกทีหนึ่ง
แรงโน้มถ่วงป้อมสินเวลารถซิ่งเขาขับอ่ะ
โอ้โห จริงจริงก็ดูก็อีกเพชรหน่อยดีเพชรยกหลังบอกมึงอ่ะ
เก่งกูเป็นเก่งวอร์มไม่ใช่เป็นเก่งลื่น
อันนี้คือกำลังถกเถียงเรื่อง
คือกางเกงลื่น
คือถ้ากางเกงเป็นกางเกงยีนอ่ะจะนั่งได้ เฮ้ยเขื่อน
โอ้ยอันนี้อยากลงเขื่อน ถึงแล้วค่ะถึงแล้วถึงแล้ว เพื่อนยกของอยู่อะ <laughs> แต่ว่าเอามาถ่ายคลิป
มึงตีนกูลื่น รองเท้าแตะดาร์ดอะ ตีนเลย
คือมีประโยชน์อะไรรองเท้า ดูตีนอันนี้นะคะ ดูตีในอันนี้
เฮ้ยเอาไงดีวะ
ไอ้เหี้ย
มีชีวิตป่ะ
อะไร โอ้ยวิวดิ คือกระเป๋ากูไหลถลายลงน้ำไปเลยปะ เฮ้ยก็จะตายแล้วแต่ว่าทั่วถ่ายคลิปอยู่ กูไอแผ่นกูจะร่วงแขนแล้วตอนเนี้ย โอ้ โหไอแพดคือไอแพดร่วงคือพอดีร่องเลยนะเนี่ย ตุ่มอ่ะ ตุ่มเลยครับไอแพดผมอ่ะก็ลองเนี่ยแหละ เปิดก้าวหน่อย ก้าวขอทำคอนเทนต์ก่อน โอ้ น่ารักสวยมากตอยสวยมาก สวยมาก
มาดูห้องมั่งดี
นู่นมาแล้วนู่นมาแล้ว
อันนั้นไม่ดูสวยเท่าไหร่เลย อันนั้นดูอะไรเหมือนคิงคอง
ออมสินหล่อ
ค่ะค่ะรับช่วงต่อค่ะ
มีเปย์ด้วย
ให้คู่รักก็สวีทกันไปเถอะ
อุ้ยมี
มีเปย์ให้ด้วย ทำไมห้องนู้นไม่มี
ไม่ของเราก็มี
อุ้ย
ห้องเราแขวนอยู่ห้องนั่นไง
ไม่นี่คือหล่นไปเลยนะ แค่เล็กขนาดนั้น
อ่ะเหรอ ไปใส่ชูชีพก่อน
เอาดิอุ้ยอันนี้นี่นี่อันนี้ถอดทุกอย่างก่อนอันนี้ถอดทุกอย่างก่อน
ไปไหนอ่ะกูนั่ง
อุ้ย
ขนาดนั้นหนักครับอันนี้อ่ะ
ไปไหนวะ
ไม่ไม่มันแค่
ไม่แล้วสูงขนาดนี้ใครขึ้น
อันนี้เรียกเปไหมคะเรียกเตียง
กูก็อยู่กับมึง
อันนี้
วิ่งออกมาแล้วก็มาเลย
มึง ไม่อันเนี้ยเป็นนี้คือ
พี่เบิร์ด
นอนแล้วพลิกอย่างเงี้ย คือนอนแล้วพลิกแบบเนี้ย
คือไปอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ดึงตัวเองแล้วก็ดีดไปตรงนู้น
นอนแล้วพลิกเลย เนี่ยอย่างเงี้ย
ห้ามลงแบบไม่ใส่ชูชีพเด็ดขาด
ดุแล้วครับ
อยู่ในกฎอยู่ในกฎโอเค
ดุแล้วครับ นี่เป็น
พายเรือก็ต้องใส่ชูชีพพาย
ดุมาก
ดุครับดุมากครับน่ากลัวมาก กล้องเป็นรอย
เป็น love cam แล้ว
กล้องเป็นรอย
บนเพดานฟ้า
ไหนก้าวไปตัดลงเสียเสียหายหายอีกปะเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเที่ยวกาญจนบุรีกับแฟนค่ะ
เย้มาเที่ยวกันสองคนนะคะวันนี้
แฟนที่แปลว่าพัดลมคินบอก เป็นแค่พัดลมเท่านั้นแหละ แฟนค่ะ
เที่ยวกันสองคนนะคะวันนี้
แฟนค่ะ แฟนที่แปลว่าพัดลมเป็นแค่พัดลมเท่านั้นแหละ เป็นแค่พัดลมเท่านั้นแหละ เฮ้ยขึ้นไปข้างบนดิ
อ๋อเหรออันนั้นคือคนละที่
ไปดิ
โอ้ดูดิ
โอ้
ดูดูดู ถ่ายรูปดิว่า
แต่แดด
เซลฟี่ก่อน ไหนแดดลงตรงไหนแดดลงหน้ากูตรงไหน ไม่เห็นวิวเลย ไม่ลื่น ลื่นอ่ะ
เฮ้ย เอากล้องไว้ก่อนนะไปถึงดื้อแล้วก็ล้มแล้วก็ชูกล้องนะ
กูลงอย่างแรกเลย
ไอ้ฮาน้องโอ้ย
ไอ้ไอ้ก้าว
กูเก็บเนี่ยนะ
ดูวิวดิครับคุณผู้ชม
เย้
วิวดีสุดๆนะครับ วันนี้เราสามารถ พายเรือก็ได้นะฮะหรือจะลงเล่นน้ำไปเลยก็ได้ว่ายลงไปเลยก็ได้นะครับ แต่เราต้องไปเอาเสื้อชูชีพข้างบนก่อน
ห้ามลงแบบไม่ใส่ชูชีพเด็ดขาด
ดูครับดูมาครับน่ากลัวจะลงเล่นน้ำไปเลยก็ได้ว่ายลงไปเลยก็ได้นะครับต้องไปเอาเสื้อชูชีพข้างบนก่อน ไปดูข้างบนดีกว่า เก็บวิว โอ้ยดูข้างบนดิ บรรยากาศอย่างดีอ่ะ ผมให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ดูดูดู จะร้อนเท้าไปหน่อยนะ ดูดิครับ นี่ครับ
เรากำลังทดสอบว่าอันนี้รับน้ำหนักได้
ไปกระโดด
หรือเปล่าได้จริงไหม
รับน้ำหนักได้จริงหรือเปล่านะฮะสำหรับเปนี้
แต่เราแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนก็ลองเอาเท้าแตะแล้วเพื่อนก็บอกว่าไม่ได้
ไม่ใช่ อันนู้น
อ๋อ
เนี่ย
ก่อนที่กูมามันก็แบบเป็นอย่างเงี้ย
ยา
แล้วมันก็
คือเราขึ้นนั่งบนนี้เลยเหรอ
ดูดิมันมันนิ่มมาก
ใช่เราก็ยืนเราก็เล่นบน iPad อันนี้ได้เลย
หน้าห้องหลังห้อง
เออจริงนะ มัน
เฮ้ย นี่
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครเลย
แจกกระเป๋าครับ
มีคนสวยอยู่ข้างใน
ไม่มีใคร
มีคนสวยอยู่ข้างใน
แจกกระเป๋า
นี่อยู่ไหมนู่น
ทำไมไม่ ทำไมไม่ช่วยยก
อ้าว อ้าวพูดงี้ช่วยก็ได้
โอ้โหมันยกขนม
อ๋อ หนักมาก
Stop it. Get some help.
ตกสดเองหรือ
เราแช่ไม่ได้
แบ่งหมูไปได้ไหมอ่ะ
เปล่า
จริงกูก็มีเหมือนมึงอ่ะ
เอาขนมไป
เฮ้ยมันแตก
โยนทิ้งขว้างอย่างนี้นะครับประจานประจาน
ไม่ได้โยนมันล่วงมือคือตอนแรกหมอให้มันโยนตรงเท้ามันจะเหยียบมันก็ไม่ดีไง
แป๊บนึงนะ เข้ามาเถอะเพื่อนเพื่อนเข้ามาไหม
ดูหน้าไว้นะครับ
เราเห็นไหนวางตรงไหนวะวางบนที่เตียงหน่อยก็จีบไหมตรงไหน
ดูคำพูดคำจานะครับ
นั่นไงตรงนู้นตรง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 โถนู้นก่อนไง
คนแบบนี้คนได้รับอะไรรู้ไหมคุณชีวิตอะ
รู้สึกไงกับมีเพื่อนแบบนี้ครับ
อ๋อมีโต๊ะอันนี้ด้วยเหรอ
มีเพื่อนแบบนี้มีเพื่อนแบบกัญญารู้สึกไงบ้างครับ
ไม่อ้าวงั้นกินห้องมึงแม้จะกว้างกว่า
เก็บยังไงอะ
เฮ้ย
มาถึงกันตอน บ่ายเกือบสี่โมงเย็นแน่ตอนนี้เพื่อนกำลังนอน จ้องมองอยู่นะคะ พักกันแป๊บหนึ่งแล้วก็มางำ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 กันเลย
ไปซื้ออะไรที่เซเว่นน่ะ
ให้เพชรไปซื้อแป้งสีฟัน ส่วนกูไปหาอะไรกิน
ทำอะไรไปอะมอนขออีกรอบดิมอนไม่ได้ถ่ายอะ
ใช้หอยหมดไหม
แบบแล้วโอเคค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบ ได้ไหมได้ไหม ค่อยๆนั่งเออนั่งไปนั่งเลยนั่งก่อน
จะตอยนะจะนั่งได้ตอยจะเดินเข้าไปยังไงตอยจะไปนั่งเหรอ
เร็ว
ไม่อ๋อไม่
อยู่ฝั่งนี้แหละมึงเห็นมึงเห็นตูดไหมเนี่ย
แล้วมันลงไปทำไม แล้ว
ผู้ชาย
ตีน
มัน
ที่พาเราลำบาก
เหยียบอยู่เนี่ย เปียก
ลาก่อน
เออเปียก
คือจะเป็นคนปล่อยเชือกนี้เอง
นี่ผู้หญิงนี่คนนี้ดูแลคนนี้
แบบแล้วโอเคค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบ ได้ไหมได้ไหม ค่อยๆนั่งเออนั่งไปนั่งเห็นมึงเห็นตูดไหมเนี่ย
ลงไปทำไม แล้วมัน
ผู้ชายที่
ตีนกูปล่อยเชือกแล้วนะ แป๊บนึงแป๊บนึง
จะจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยวดี
ไอ้เหี้ยขอร้อง แป๊บนึงนะอย่าพึ่งนะ
โอ้โหมึงกี่คนอ่ะสามคน
ถูกเพราะว่าความสุขของเพื่อนตัวเล็กๆความสุขของเพื่อนมีค่าเสมอ
เพราะความสุขของเพื่อน กำลังจะจบโลก
เอาเหอะ
เย้
เย้บ๊ายบายมีคนเดียวเลยนะตอยบอกตอยไม่ลง
บ๊ายบาย
โอ้
ไม่เดี๋ยวตอนเย็นนะมันจะแรงหรือเปล่านะดูดูดีๆนะเอาที่ไหว
ดูสิ คนนี้นะคะต้องดูแล
พร้อมโยนห่วงยางที่เขาช่วยเหลือเดี๋ยวตอนเย็นนะมันจะแรงหรือเปล่านะดูดูดีๆนะเอาที่ไหวพร้อมโยนห่วงยางที่เขาช่วยเหลือ
ดู ตัดกันไปสามคน
มันอยู่เอราวัณ
ไปเซเว่น
นี่หรออันไหนอ่ะนี่หรอน้ำตกเอราวัณ
ว้าว let's go ว้าวว้าวว้าว
เชื่อมเพลงก็ได้ถ้าจะร้อง
A few moments later.
กำลังจะลงน้ำนะคะ เปลี่ยนชุดแล้วเอาเลยลงน้ำเปลี่ยนชุด you will see everything ออมสินไปนู่นแล้วค่ะไอพันกำลังจะลงน้ำอุ้ย
เขาไปดึงห้องนู้นมาเล่นก่อนดีกว่า
เหงาเกินอะออมสินไปแล้วอะดิ
ระวังนะ
อย่าไปไกลนะ
จะกินกันหมดไหม
ตีแล้ว
นี่ไงเขากำลังจะไป
อะไร
อันนอนตายลงน้ำไหม
อ่า
ไอ้เหี้ยบอกสิจะไปไกลอ่ะ
ออมสินออมสินออมสินอย่าไปใกล้
เอาสิกลับมา
แบบวันนิ่งวะ
กลับมา
แต่ล่มแล้วจริง
นิ่งไว้
มา ตอนนี้เราอยู่กันที่
ไอจี้มึงบอกมึงอยากมีคลิปกระโดดน้
มา
บอกตอนไหน
กูพร้อม กูพร้อม
คนหนึ่งลงน้ำไปให้ก่อน
ห่างกัน
ไม่
ลงน้ำก่อนลงน้ำไปก่อนคนหนึ่ง
ไม่ก็จีกระโดดเสร็จใช่ปะ
ำทำไมต้องลงน้ำก่อนนะ
ไม่เธอกระโดดเสร็จดาห่วงน้ำอยู่ตรงนี้แหละ
ทำไมต้องลงทำไมทุกคนต้องมีบางคนลงน้ำก่อนนะ
ไม่มันไม่กล้าลงไปข้างล่างไง
คือกูต้องลงไอ้พันไปดูแลผู้ชายของมึงดี ลงไปเลย
คือแรงในการทำตามที่ผู้ชายพูด
อย่าตัวลอย
ก็เดี๋ยวเลย
เราจะไม่
กูรอถ่าย มา
เราจะไม่แตะพื้นใช่ปะ
กูว่ามันสูงมากเลยนะ กูว่ามันลึกในน้ำอ่ะ
ขึ้นตรงขอบเลยไหม
มึงอย่าแบกเถอะ
ก่อนห้าวิกูลงสาม
ถ่ายคู่นั้นถ่ายคู่นั้นก่อน
ทะเลาะเสร็จบอกกูเดี๋ยวกูกดอันใหม่
กูกดตอนที่มึงลงแล้วกูก็แ
ไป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 ด้วยกัน
ข้างกันเร็ว
ไปด้วยกัน
หนาวเลย
ไอ้พันลงแล้วเขาจีโร่
นี่ก่อนเหรอ
ดูหน้ามันดี
เช็ดหน้าเช็ดอะไร เฮ้ยมันลอยไปเรื่อยๆนะเนี่ย
ความรู้สึก
เกิดก่อนเรื่องสิ
ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้าง
ไม่ลึกหรอกเห็นพื้นแล้วนะ
กูจะโดดแล้ว
ก็ตีหาทำเลยเอาอะไรดีๆอ่ะ เอายัง
ไปเลยไปเลยมึงจะโดดไปไกลกูเลยเหรอ
กูเตรียมแผนหลายรอบแล้ว
ไอ้พวกนั้นจะตายอยู่แล้วอ่ะ
ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
พูดว่าไม่กระจอก รู้ไง ตากล้อง
กูบอกว่าวันนี้กูไม่เล่น นี่คือ แล้วกูอ่ะไป แล้วกูไปแอบไกลแล้วนะ
ช่วยออมสินด้วย
ก็ไม่เป็นเอากูไปดู
อุ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
น่าจะขึ้นกันไม่ได้จริงๆ เพราะว่านี่ตีขามาสองชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงเลย
two thousand years later.
ภาพนี้อนาถกว่าตอนสอบ final จานพจน์อีกไอ้สัตว์
One eternity later.
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะสำหรับกู้ภัย คุณลากอะไรมาหรือเปล่าคะ คุณลากสิ่งแปลกปลอมในทะเล เอ่อ พี่คะเขาไม่ให้ทิ้งขยะในทะเล
เขาไม่ให้นำสัตว์ขึ้นแพนะคะพี่รู้ใช่ไหม
มันเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย
โคตรเหนื่อยอ่ะ
ไปไหนมา
ส่วน
สิ่งที่คุณทำคืออะไรคะในวันนี้
โคตรทำให้ก็จิเหนื่อยไอ้พัน
จะพูดอย่างนั้นเลย
เสียใจอ่ะ
เหนื่อยไหม สุดๆไม่ อันเนี้ยมันพายมาข้างหน้า อันนี้ไอ้ก้าวเหมือนดึงออมสินไปข้างหลังมึงดูดิ
คุณพี่ช่วยมาดึงข้างหน้าด้วยค่ะ ในที่สุดก็ถึงฝ่ายฝันนะคะ
ถึงเวลาหาแฟนแล้วไอ้ก้าว
ขออยู่ตรงนั้นดีกว่า คนไม่มีแฟนก็จะแย่หน่อย ออมสินยังไหวอยู่นะ กูคิดว่าตรงนั้นมีผู้ประสบภัยอีกหนึ่งและตรงนั้นด้วย คุณพี่
ผมได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงแบบช่วยด้วย ช่วยด้วยอะไรเงี้ย ผมก็เลยเฮ้ยอะไรวะแล้วมันบุ่มบุ่มบุ่มน้ำแบบว่า
สองคน สบายดีอยู่นะ ผู้รอดชีวิต ผู้ประสบภัย โอเค ในที่สุด ในที่สุดก็กลับมาถึงจนได้
หนาวอ่ะ
พี่เก่งมากก็จี
มัมมัมเฮียแต่ปล่อยแม่งไปทั้งเรือ
กูจะได้แตะเหล็กแล้ว
เย้
ทุกคนเก่งว่ะ
เดี๋ยวก็ลงน้ำ
สนุกมาก รีวิวสนุกมาก
ไม่เล่นแล้ว
เป็นไงบ้างคะ ขอสัมภาษณ์คุณ
เกือบตายครับ ไม่ใช่ผมนะ ข้างหลังเนี่ย เกือบลอยหายไปแล้ว
เกือบแรงนิดเดียว
หน้าแดงเพราะว่าเขินอายเหรอคะ
แท็กอันไหนสวย
ไม่รู้ไม่เห็น
คุณไปจัดการสิ่งนี้มาเหรอคะ
ดูดิสภาพมัน
เก้าอีเดียว
เกือบแล้ว
เก้าเชื่อไฟ
เชือกเรือกู
เดี๋ยวลอยไปอีก
โอ้ย
เย้
ภาพเก้าเฮียกว่าเล่นสไลเดอร์อีกอะ
มันจะไม่ปล่อยแล้วเฮีย กูสายเฮียอะไรเนี่ย ไม่ไง
เขาไปช่วยมึงยังด่าเขาอีก
สาระธรรมชาติ โอ้ยเหนื่อยอ่ะ ขอบคุณทุกภาคส่วนค่ะ ที่เข้ามาช่วยเหลือ
ถ่ายไว้นะครับวินาทีชีวิตอินฟู
อันนี้คือลงไปแค่ประมาณ สิบห้า นาที
ไปไหนแล้ว ไม่ไปไหนแล้วนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นนาทีชีวิต
ว้าวเหมือนแอเรียล ว้าว มืดมาก
ออกมือทุกที
ไม่แต่คือไม่มีแบตแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแบตหมดเลยอะต้องไปเอาแบตมาเปลี่ยน แล้วใครจะไปเอา ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรตกใจนึกว่ามันไหม้
ไม่ไข
มันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยว่ะ
ไหนอะ
โอ้
โอ้ยโดนเหรอ
วุ่นวายมากเลย ดูบรรยากาศ
เอ้ามันไม่ได้มีทุกอันเหรอ
เขาเลิกกันแล้วไอ้เก้า
หยุดอย่าเพิ่งหยุดกินอย่าเพิ่งหยุดกินอย่าเพิ่งหยุดกิน ว้าวเพิ่งกินกันนะทุกคน น่าอร่อยมาก
ลองให้มันแบบระดับนี้ขึ้น
ลูกยำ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 งาม
ถ้าทางลูกอันนี้คือไหม้ใช่ปะ
ผมเลย
น่ารักไหม
ฉันดึงออกมามันจะเป็นฉุดช็อตน่ารัก
จริง
เห็นไหมเนี่ย
นี่กำลังน้ำตาล
ไม่เห็นอะ
มันพองขึ้นเหรอ
ว้า
มันจะน้ำตาล
งาม
ใช่เหรอมึงดูตอนมึงปิดไฟนะวงแตกอะ
ว้าว so
ใกล้
ไทยอีกอ่ะ มีน้ำลายเต็มเลย
มองไม่เห็น
อันนี้มันของหมูเหรอ
เสียบมาแล้วนะคะ แล้วก็มา mix mix mix
ไว้พรุ่งนี้
mix mix บุ้ม เฮ้ยตัวเบอร์กู
ไอ้ก้าวเปิดประตูห้องทิ้งไว้
เฮ้ย ไม่จริงนะเนี่ยก้าวขอโทษนะ ก้าวรู้สึกผิดมากมากมาก ก้าวก็หายคอนเทนต์ไปหน่อยอ่ะ
อันนี้ยังอันนี้
ละลายทั้งอันแล้ว
ว้าว ดูดิ ว้าว
ไม่มีใคร
เย้
น่าเกลียดอ่ะ ไอ้เหี้ยมันกัดแล้วมันไฟมันทะลักออกจาก
ได้อย่างนี้นะคะ
อืม
รีวิวยังไงไม่ให้หน้าแดง
ทุกอย่างดีหมดยกเว้นคนรีวิว